สักห้าวิ
นี่ของแกไม่ใช่มีร่องรอยไอ้แมงน้ำน้ำเท่าไหร่นี่
นี่แปลงของผู้ใหญ่ชาตรีพี่ตีน
เย็น
พอมันย้ายมาถึงมันก็เลยเป็นแบบนี้นี่นี่นี่ตอนนี้นี่นี่ตอนนั้นมันคงขับอยู่แบบนี้
เขามีความเป็นนักคณิตศาสตร์ค่ะดวงแรกเขากินเป็นสามเหลี่ยม
เล็บปลาว่ายนะ
ปลาน้อยเดียวที่คนจังวะ
ซึ่งนี้พอหน้าร้อนถึงหนูเอียดก็คือทำของไส้ไก่ใช่ไหมคะ
นั่นแหละผมบอก บิดตรง
เอาไป ล้างหน้าเลยล้างหน้า
เอาวิวิ
นี่นี่ไม่ได้ที่เวลาที่ข้าไม่มี
วิธีการตัดพร้าวนะที่ภูมิปัญญาชาวบ้านก็ไว้สังเกตก็คือสังเกตไล่ผีไล่นอง
เวลาเวลาที่ข้าไม่มี เวลาที่ข้า นั่น
อ่า
ช่อง
ไล่ที่เราจะตัดคือไล่ผี
อ๋อ ยังไม่ลูกที่
เออ
กลับไปสังเกตไล่นองไล่ที่สามนี่สมมติว่าไล่ผี
ต้อง
ต้องให้ไล่ดีซ้ำขึ้นลงมาน้อยๆก่อน
ไล่นี้ ไล่ที่เรา
เออ
เป้าไม้ที่เราจะตัดได้หรือไม่ได้
พอไล่พอไล่ที่ช่องแต่ตอนนี้
เรามาสังเกตไล่ที่สองแล้วก็ไปไล่ที่สามจุดสังเกตก็คือจุดไล่ที่สาม
อันนี้ไม่ขึ้นตี
ทำไรสิ
พอพอพอแต่งเนาะ
อ่าถ้าไล่ที่สามลักษณะลูก
ถึงแหละตอนสูงสูงแหละ
อ่าอันนี้ยับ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 หมากไปทางทิศถ้าลักษณะลูกของมันนี่เล็กว่านี้ก่อนนี้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เศษๆไล่ที่สามนี้สามารถตัดได้แล้ว
เห็นเห็นเห็น เล่ตามรองมันดิ
นะ อันนี้ก็คือเทคนิค เทคนิคของการสังเกตเพราะว่าถ้าเราดูลูกดูที่ดูดูที่ที่ ที่ขั้วเว้นมันนี่ตอนสูงก็ไม่สามารถเลยเห็น
แดดนู้นแดดโอ้อย่างต้น
อ่าไม่สามารถขึ้นไปเล่ได้ที่ลูกมันก็สังเกตโดยสายตาโดยสังเกต
มันเป็นโจงประมาณมันเป็นโจงอยู่
ไล่ผีไล่น้องเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
มันแล้วแต่ว่าสายคว้า
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกอีกวิชาหนึ่งที่ว่าไม่มีอยู่ในตำรา
อะไร นี่ก็ตั้งพวกมันตัด
ฟ้าฟ้าเนี่ย
มันบังบางที เพราะว่าลายมันใหญ่
ลงตอนนี้ยังตัดได้
อันนี้
เกตวิธีหนึ่งเมื่อมะพร้าวลงมาแล้ว
เออ เออ อืม
ให้คูดที่บริเวณ
กรอบนี้
ขั้วมันตีครอบ
กรอบพัวพัวกรอบ
ปึ๊บ ถ้ากดลงไปแล้วมัน
ตั้ง มัน
ยุบลงตามเล็บแสดงว่าค่อนข้างที่จะ
มี มี
อ่อนเกินไป
อ่อนไป
ต้องคูดแล้วปุ๊บลูดได้เออถือว่าพอดี
ไอ้อันนี้ได้เลย อันนี้ได้เลย แต่ถึงหนังคนมันใจดีได้
เอาค่ะหัวหน้าพิสูจน์ความหวานได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนื้ออ่อนพอดีไหมคะ
อืม
เป็นไงคะ
สุดยอด
<laughs> อืมมันอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย กินดิ
ไม่ทันได้กินดิฟินเร็ว
เออเอาฟินก่อนกิน เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อุ้ยดีมากเลยค่ะ
สดชื่นไหม
มาก
อร่อยเหาะไปเลย เดี๋ยวกินแบ่งกันบ้าง
พี่ไปเอาลูกใหม่เนาะ เอาได้นี่ใช้ได้ไหม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ ช้อนค่ะ ช้อนไว้แซะ
แต่อะไรคะ
เนื้อมะพร้าวใหญ่ไปพี่กอยเอาอัน่นี้ไหมหนูหักแล้วเล็กลงมาหน่อย
เนื้อมะพร้าว นี
ภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือใช้เปลือกมะพร้าวแซะเนื้อ
อืมเอาเลยเอาไป
ไปเร็ว
อืม
พี่แบมไม่กินเหรอ
กินด้วย
เอาแบม
มืออร่อยมาก พี่เบมบอกเพื่อนเร็ว
อ้าว <laughs> อร่อยไหมคะน้องเบน
อันนี้เป็นการพิสูจน์ไอการสังเกตโดย สังเกตทนายพี่ทนายน้องนะจากการสังเกตเมื่อสักครู่ ลายเป้าหมายก็ถือว่า เนื้อกำลังพอดี หลักการนี้เป็นจริง
ผ่าน
ผ่าน <laughs>
<laughs>